ใกล้จะหมดลายแล้วนะครับ
แต่สีเหลืองน่ารักจริง
จริง
เราไปเกาหลีไม่เห็นเลยนะลายเนี้ยไม่มีนะพี่บุ๋ม
มันไม่ได้แปลว่าเราไปแล้วจะเจอทุกอย่าง
ใช่จริงๆไม่เจอจริงๆ
พูดจริงๆหนูเป็นนักท่องเที่ยวที่ชอบไปซื้อของมากๆบางทีเลย
แล้วผ้าสายตาพี่บุ๋มไปได้ไงตัวเนี้ยดูดิไม่คุ้นเลยอ่ะ
ไม่รู้เพราะว่าไม่เคยลองจับมาใส่ไง
ใช่ไม่คุ้นเลยอ่ะ
มีคนอ่ะซื้อก้อน2,500ได้ป่ะซื้อก้อน2,500เลยนะ
ถ้ากดมันต้องอยู่ในออเดอร์เดียวกัน
กางเกง เธอไปซื้อกางเกงขาสั้นธรรมดาได้เลย
ทำไมหัวลำโพงพี่หมดไปแล้วอะ
มีคนกดกันแล้ว
นี่ไง
ไม่มันเหลือแค่ตัวเดียว
เนี่ย
ทุกคนหัวลำโพงอ่ะ มันหลุดมาหนึ่งตัวนะ มันหลุดมาหนึ่งตัวใครจะเอานะเป็น Exclusive Thailand มีตัวเดียว
คนละตะกร้าหรือเปล่า
จริงๆครับน่ารักมากเป็นหมี ADLV ไปหัวลำโพงเนาะมีตัวเดียวอยู่ตะกร้า ที่3นะ flash sale แล้ว 2,295 นะจากราคาเต็ม 3,000 กดได้เลยไม่มี
มาก
ไปต่อไหม
อกใหญ่กว่านี้เขามีแค่2ไซส์ไปต่อ
ค่ะ
ต่อเถอะ เอาเป็นลายธรรมดาทางนี้บ้างไหมหรือว่าต้องไล่ไปทาง
เอาเป็นลายใหม่สุดได้ไหมที่เพิ่งออกมาเลย
หมดเราไม่ใช่หรอ
ใช่น่ารักมาก
เหลือแค่10อันนี้ นี่ เพิ่งมาเป็นคอลเลกชัน winter ถ้าเราใส่ไปอ่ะ
อ่า
เราอ่ะจะไปชนกับที่เกาหลีนะอันนี้เป็นคอลเลกชันล่าสุดของเขาเนาะก็คือเป็น winter 2025 นะครับเป็นน้องหมี
น่ารักมาก
ADLV คอลเลกชันใหม่นะ ใหม่เอี่ยม อันนี้ flash sale ยังครับ
ยังค่ะ
รอ flash sale เลย อันนี้ใหม่นะครับมีแค่2ไซส์อันนี้ใหม่สุดมีอย่างละ10กว่าตัวเท่านั้น
เป็นคอลเลคชัน winter นะพี่พีน้องเพิ่งมา
ใส่สองหมดเลย
สีดำมี8ตัว สีดำมี8ตัว
จะเปลี่ยน
น่ารักมาก
มากมาใหม่
มี8กับ9 ตัวเท่านั้นนะเพิ่งมา
คอลเลคชัน winter
ผ้าดีมากพูดจริงๆต้นร้อยนะแม่
เป็นขวัญปะ
แบรนด์ ADLV ครับดังมากนะไป search ดูได้
อ๋อเดี๋ยวมา
ADL
มาขอ flash sale 2ตะกร้านี้เลยครับ ทุกคน flash sale 2ตะกร้านี้
สีดำน่ารัก น่ารักมาก
8ตัวและ9ตัวเท่านั้นนะ8ตัวและ9ตัวคอลเลคชันใหม่
น่ารักมาก
ใหม่เอี่ยมอ่อง
ไม่บางนะคะ
เดียววีผ้าดีมากค่ะทุกคน
อีก2นาที flash sale มานะ อย่างที่บอกว่าเหลือ8กับ9ตัวลายใหม่เลยเป็น winter 2025 นะครับใคร plan จะไปเที่ยวตุลาคม พฤศจิกายนนี้นะเอาไปใส่ ได้เลย น้องน่ารักมากเซเลบเกาหลีใส่เยอะมากนะยี่ห้อเนี่ยเป็นแบรนด์เกาหลีแท้ๆเลยครับป้ายยังเขียนว่า ป้ายยังเป็นภาษาเกาหลีอยู่เลย
หัวลำโพงหลุดมาอีกแล้วนะคะพี่พีท
หัวลำโพงหลุดมาใครจะกดได้เลย
ตอนแรกมีเยอะมากหายไปไหนอะ
ใส่ไซส์2ได้ไหม
หัวลำโพงตอนแรกมีเยอะมากหายไปไหน
เกิดกดไงแม่
เหลือ 1ตัวสุดท้ายอ่ะ
มันเป็นร้อย
เอาเหรอ
มันเป็น180อ่ะ
ให้เจ้าหัวลำโพงนะหัวลำโพงหนึ่งตัวสุดท้ายครับ
ใครขโมยหัวลำโพงออกไป อะไรจะได้มันมี180จริง สีดำน่ารักมากๆแล้วของมีน้อยมากๆนะคะ ลายใหม่
คนเริ่มจ่ายตังค์แล้วถ้ากดทั้งสองลายได้ผ้าพันคอแถมด้วยนะครับ ถ้ากดทั้งสองสีอ่ะเอาใครปักเด็กขึ้นมา
ไม่ได้ปัก
โอ้ย
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นแอดมินอ่ะพี่พีท
น่ารักมาก
ก็อย่าเป็นแอดมินดิ
แล้วหนูจะคอยปักได้
ทุกคน กดหมี
กดอยู่ ไอ้เราทำความเข้าใจอยู่
หมีลายใหม่นะ ตอนนี้หมี สี ดำเหลือ12ตัวนะคะหมีสีดำเหลือ12ตัว และหมีสีชมพูไม่มีเนาะสีขาวก็เหลือ12ตัวเช่นเดียวกัน
อย่างที่บอกนะว่าอันเนี้ยลายใหม่ Winter 2025 เลยก็จะไปเจออยู่ที่ช็อปเกาหลีแน่นอน
และตอนนี้ยอดไปสู่ที่
แสนแล้วค่ะ
300,000 แล้วจ้า รู้เลย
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 อันนี้เป็นสำนักเสียงจากเวิร์คพอยต์
เยี่ยมเลย อันนี้มือกรีดมานะคะ
จ้างมาคนละ500
ทีมกรีด
ทุกคนอย่างที่บอกนะกดได้เลยกดได้เลยราคา
เดี๋ยวเหงาไงเดี๋ยวทางนู้นเหงา
ดีมากๆดีมากๆนะครับลายใหม่ล่าสุดอะเหลือ 1,600 ราคาเต็มพวกนี้ 2,500 หมดนะ
เดี๋ยวจะไปต่ออีกลายหนึ่งละ
คือต้องบอกว่าของเขาอะเป็น official เนาะเช็คแท้ปลอมได้เลยแล้วก็ ADLV อะเราไม่ต้องบินไปซื้อถึงที่นู่นนะ ADLV ข้อดีอย่างนึงคือไม่ย้วยเลย
ใช่พี่พี
ทรงดีมากและ ADLV อะ cutting สวยมากนะ cutting แบบคนเกาหลีอะ คือแขนมันไม่สั้นไป
ทรงสวย คิ้ว
มันยาวกำลังพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวให้กดอีก1 นาทีเราจะไปตะกร้าอื่นนะ
นี่จ้ะ
มาใครกดน้องหมี
ลายต่อไป จะกดเหมือนกันชอบมากโคตรถูกต้อง
Flash sale อีก1 นาทีตัวไหนครับ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวที่แก้มบุ๋มกำลังถือ flash sale กำลังจะมานะครับ
โคตร น่ารักขวานดู
เฮ้ย
น่ารักมากมีสองสี
ล็อกตามาก
อันนี้เป็นแบบคนที่ไม่ชอบแบบลายอะไรเยอะแยะแต่ว่าต้องการให้แบบยังมีชื่อแบรนด์อยู่บนตัว สีขาว
สวยนะ
สวยมาก
อันนี้อยู่ที่ตะกร้า
สีดำน่ารักมาก
5960ค่ะเดี๋ยวรอ flash sale ได้เลย
พี่เก่งไซส์2ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ตะกร้า 59กับ 60ได้ครับ
โคตรน่ารักพี่พีเลือกตะกร้าต่อไปเลย
flash sale มาแล้วค่ะพี่ผม 1,625 บาท
ว้าย แกน่ารักมากกดได้เลย สวยมากชอบสีดำมากดูแกดูดิมันถูกต้องแล้วเราแบบไปทาปากหรือไปหาพ็อปสีแบบตอนสีชมพูสีอะไรเข้าคือแม่สวยมากใช่มีสองสีนะคะสำหรับรุ่นนี้นะแม่กดได้เช่นเดียวกันนะคะไม่รู้ว่ามีสต็อกเยอะหรือเปล่า
สีขาวตะกร้าไหนคะพี่บุ๋ม
ไม่รู้
นี่ไง
659
สีดำค่ะ
60
อันนี้ของคุณพีทนะคะ
โอ้ยสีดำมีแค่10ตัวเอง
ใช่มีน้อยมาก
จ่ายค่ะ
เพราะว่าพี่บุ๋มน่าจะได้ผ้าแล้วไงอ๋อแต่อยากได้หลายผืนเนี่ยหรอ
จ่ายเลยค่ะพี่เก่ง มันไม่ทันค่ะเดี๋ยวมันไม่ได้ค่ะจ่ายเลย เพราะว่ามีแค่10ตัวค่ะอะไรที่เราอยากได้เราต้องรีบซื้อกอบโกยก่อนอ่ะแม่สีขาวมีกี่ตัวไม่รู้ สีขาวมีอยู่อ่ะให้ดูลายก่อน
เดี๋ยวขาวจะตักให้เหลือกี่ตัวคะ
ไม่เจอ13ตัวสีขาว
หา
สีขาวมีแค่13ตัวสีดำมีอยู่10ตัวเมื่อกี้ไม่รู้ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะน่ารักมากคือมันไม่ต้องลายแบบลายจ๋าเกินไปแล้วมันเป็นลายแค่เนี้ยแล้วมันดูแบบ มันจะมินิมอลก็ไม่เชิงมินิมอล
จบนะ
เห็นป่ะอ่ะลอง
น่ารัก
อ่ะ
โดนหน้าหนูดิ
เนี่ย
จะบอกว่าทุกคนเวลาไปแบบ
เห็นป่ะ
กลางคืนอ่ะผู้ชายชอบใส่นะแบบเนี้ยเนาะ ADLV
ใช่
น่ารักมาก
เป็นแบรนด์ที่แบบ คนเที่ยวกลางคืนนะเด็กเองเขาจะใส่กันนะ
จริง
เฮดดีใส่กับเฮดดี
สีขาวน่ารักมันดูแบบมีอะไรอ่ะ
โอ้สีขาวน่ารักว่ะ
น่ารัก
ฉันชอบสีดำ
พี่ผมจะสีขาวน่ารักนะ
ใช่ฉันชอบสีดำฉันชอบสีจัด
ความเป็นร็อกสตาร์
ฉันชอบความแบบสีมันมีความแบบเรืองแสงและเรื่องแบบเขาเรียกนะเป็นสีแบบนีออนหน่อยมันดูแบบ
เออ
มันดูมีความร็อกอ่ะน่ารักมากกดได้เลยค่ะ
ก็ใช่
แล้วผ้าเขา
รอให้เขาเวลา
เราอะกำลังจะไปถึงลายที่แบบ คือทุกคนต้องเคยเห็น
ก็สิ
ลายยอดฮิตเลยนะ
เดี๋ยวรูปประกอบมา
นี่ อันนี้ทุกคนต้องเคยเห็น
ที่สุด
และ ลายเนี้ย
อะไรนะครับพี่ตุ๊ก
ก็ถ้าไม่เคยมี ADLV หรือเคยเห็นใครใส่แล้วอยากได้ลายแบบ signature ที่แบบไม่เอาเนาะ เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งใน basic แล้วถูกจัดเป็นหนึ่งใน basic เดี๋ยวรอราคา flash sale ลายแรกที่จะเอาขึ้นให้คือลายนี้ตะกร้า25ลายที่สองอ่ะซึ่งเพิ่งเห็นเหมือนกันน่ารักมาก
ใช่รุ่นนี้น่ารักมากหนูมี
ที่สุดอุ้ย
เป็นหมีแบบใหม่เพิ่งเห็นเหมือนกัน จะบอกว่าตัวนี้ฮอตมากฮอตมากๆตัวนี้คิวขอรูปประกอบตัวนี้ฮอตมากจริง
คืออันนี้เข้าใจถูกปะคะว่าอันนี้เป็นต่อจากที่ลิซ่าใส่หน้าเด็กแล้วพอมันดังปุ๊บแล้วเขาก็มา X กับลิซ่าอันนี้เป็นคอลเลคชัน
ใช่
X กับลิซ่าเลย มันคือ ADLV X ลิซ่าเลยเนี่ยใช่ปะ อ๋อนี่ไง
โอ้
มันเป็นสองใช่มันเป็น
อ๋อเหรอ
ADLV X ลิซ่าเลยค่ะ
ทุกคน
เอาละเอาละ
อันนี้ถ้าใครยังไม่มี
มี 30ตัวนะสีดำ
ก็ต้องเก็บ
ก็ต้องเก็บขอดูรูปชัดๆหน่อยอันนี้เป็น
สีขาวมี7 ตัว
ลิซ่าตะกร้า25คุณลิซ่าใส่
ADLY น้องลิศนะครับ
ADLV X ลิซ่าเลยค่ะคอนี้
ตัวนี้เลยนะตัวนี้เลย
ก็ยังไงก็ต้องมีอ่ะ
และ คือเป็นตัวที่ทุกคนน่ะน่าจะเห็นบ่อยมากๆและเรา